แล้วไฟดับ
ยังน้องยังอยู่เลยเนี่ยคุยเมาส์อยู่เลยที่ถ่ายคลิปไม่ได้เลย
ปึ๊บ ตกใจเฮ้ย แม่อะไรเงี้ยแม่ก็ไม่ได้ยินนี่สักพัก
พี่นัทเร็วตรงที่ดาดฟ้าคนมุงเยอะๆอยู่
ได้มีความรู้สึก
ป๊อกป๊อก
ชั้น อันนี้สาม
เล่าตรงเล่าตรง
เอใช่ไหมคะ
สองป๊อก
สาม โอพี่แดงอ่ะ
แล้วก็เลยแบบ เฮ้ย ตายยานอวกาศรถ พอมา
อันนี้ใบหัวอยู่ป่ะ
นี่ สองจุดแล้วโตขึ้นมาแล้วโตขึ้นมามันก็ขยายมันก็ขยายใหญ่เรื่อย
ดีนะเป็นขี้จิ้งจกขี้ตุ๊กแก
ใช่เนาะมันจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะเราจะไปเอาออกก็แหละ ไม่ใช่เสน่ห์เขาบอกว่าเหนื่อย
ทำงานหนักเป็นที่ไหล
เนี่ย
เป็นที่ไหลไง
ไม่ต้องเอาออกไหลตกเนาะใช่ไหมเดี๋ยวก็เลยเดินเป็นคนไหลเอียงอยู่เงี้ยตลอด แต่ไหลเอียงไม่ใช่อะไรขี้บางวันพาไหลตก ไม่ใช่บกสนะคะบย โอเคไม่จบเจอกันโอ้แต่งหน้าทำไมนะ หน้าหนูมันอยู่นะ โอเค เอานะคะ คันนี้ค่ะ ทะเบียนรถ5115ค่ะ